สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ รายการที่จะทำให้คุณรู้วิธีการสู้กับภัย วันนี้อยู่กับคุณธัญชนกและดิฉันจิรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจิรวรรณคะ
สวัสดีค่ะ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะคะสำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของเกษตรกรชาวไทยนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นทำการไถหว่านนะคะสำหรับในปีนี้เนี่ยพระโคคุณธัญชนกก็
ค่ะ
เสี่ยงทายนะคะกินเลี้ยงด้วยการ กินข้าวโพดแล้วก็กินหญ้าก็ทำนายว่าในปีนี้นะคะธัญญาหารพลาหารภักษาหารแล้วก็มังสาหารจะมีความบริบูรณ์สมบูรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะส่วนพระยาแรกนาหยิบผ้าได้สี่คืบก็น้ำจะมากสักหน่อยนะคะนาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดีนาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ค่ะสำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร ปกตินะคะจะกำหนดจัดให้จัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีค่ะซึ่งระยะนี้นะคะจะเป็นระยะที่เหมาะสมเพื่อจะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยค่ะแต่พระราชพิธีนี้นะคะก็จะได้ไม่ได้มีการกำหนดวันที่แน่นอนเหมือนกับวันพระราชพิธีอื่นๆค่ะส่วนจะเป็นวันใดในปีวันใดนะคะในช่วงของปีนั้นๆเนี่ยจะเป็นเดือนหกหรือว่าเดือนพฤษภาคมก็จะดูจากฤกษ์ยามที่เหมาะสมต้องตามประเพณีก็จะให้จัดขึ้นในวันนั้นค่ะ
ค่ะซึ่งในหลายจังหวัดนะคะก็ถือฤกษ์ดีความเป็นสิริมงคลนะคะในการหว่านข้าวเอาฤกษ์เอาชัยในรอบปีรอบแรกของปีนี้นะคะอย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทองนะคะก็หลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะที่ตำบลศรีพานอำเภอแสวงหานะคะก็ชาวนาเนี่ยถือฤกษ์ดีนะคะในวันเริ่มฤดูกาลปลูกข้าวเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับการเพาะปลูกข้าวรอบแรกของปีนี้ในแปลงนาทุ่งศรีพานแล้วก็มีชาวนาอีกหลายรายเหมือนกันนะคะเริ่มที่จะสูบน้ำเข้านาตนเองเตรียมที่นาสำหรับการเพาะปลูกข้าวค่ะซึ่งในวันพืชมงคลนี้นะคะก็ชาวนาหลายๆคนนะคะก็ถือตามประเพณีโบราณเป็นวันเริ่มฤดูกาลเพาะปลูกบางรายก็ได้รับพันธุ์ข้าวพระราชทานสำหรับใช้ทำนาในปีนี้ด้วยนะคะซึ่งก็เชื่อกันว่าการเริ่มทำนาทำไร่ในวันมงคลนี้ต้นข้าวจะเจริญงอกงามไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวและก็เป็นการสืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะนี่ก็หลายพื้นที่นะคะที่ปลูกข้าวทำเกษตรกรรมกันก็เริ่มมาใช้วันนี้วันแรกค่ะเป็นวันในการเริ่มทำเกษตรกรรมกันจะได้เหมือนเป็นการเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกกันนะคะ
ค่ะ คำทำนายในปีนี้นะคะหลายๆคนก็คงที่จะโล่งอกดีใจกันเพราะว่าในปีนี้น้ำท่าจะค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้เรื่องของพายุต้องมาจับตากันอย่างใกล้ชิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นพายุไซโคลนลูกแรกนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณมหาสมุทรอินเดียนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่จะเข้าสู่ประเทศบังคลาเทศแล้วก็อินเดียด้วย บางส่วนก็อาจจะมีผลกระทบทางอ้อมกับประเทศไทยเรา ซึ่งก็มีผลกระทบแล้วในส่วนของพื้นที่ฝั่งอันดามันคุณทัชนกนะคะในช่วง
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ พื้นที่แถวแถวชายฝั่งอันดามันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปแล้ว
อืม
แต่ว่าในส่วนของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยายังให้จับตานะคะสิบสี่ถึงสิบหก
ค่ะ
พฤษภาคมนี้ค่ะ คลื่นอันดามันก็จะสูงนะคะ จากอิทธิพลของพายุไซโคลนมาฮาเซนค่ะ
ค่ะ โดยพายุไซโคลนมหาเซนนะคะ จะเกิดขึ้นที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ คาดว่าจะปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบนนะคะ อย่างที่คุณจิรวรรณบอกไปค่ะ ช่วง สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอันดามันค่ะ มีกำลังแรงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ ซึ่งทางปภ.เองค่ะ เขาก็ทางอย่างตอนนี้นะคะ ทางเชียงใหม่เองก็อาจจะเป็นพื้นที่หนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ที่จะได้รับผลกระทบทางภาคเหนือหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ทางภาคเหนือทางตากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เอง ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ ที่จะได้รับผลจากอิทธิพลจากมหาเซนนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางปภ.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณคมสันสุวรรณอัมพา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เองก็บอกว่าพายุมหาเซนเนี่ยเป็นพายุไซโคลนลูกแรกปีนี้ ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวในอ่าวเบงกอลด้วยความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แนวโน้มของเจ้ามหาเซนเนี่ยก็มีกำลังแรงขึ้นด้วย กำลังเคลื่อนไปทางชายฝั่งบังคลาเทศและพม่าค่ะ ซึ่งจะขึ้นฝั่ง สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ แม้พายุนี้จะไม่พัดผ่านไทยโดยตรง แต่ว่าก็จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยในทางอ้อมค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะเราไปสอบถามเพิ่มเติมกับทางคุณคมสันสุวรรณอัมพานะคะ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องการจับตาพายุไซโคลนมาฮาเซนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคมสันคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรวรรณครับคุณทันชนกครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ต้องเริ่มจับตาพายุมาฮาเซน
ค่ะ
มีทิศทางที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยได้รับอิทธิพลมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับทางจังหวัดเองได้ติดตามสถานการณ์นะครับตามที่ได้รับแจ้งจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมา
ค่ะ
โดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่พายุก่อตัวเมื่อวานนี้นะครับที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีลักษณะของฝนฟ้าตกอยู่พอ
อืม ค่ะ
ก็เล็กน้อยนะครับแต่ว่าฟ้ามืดครึ้มแต่สำหรับวันนี้แล้วเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างจะเปิดนะครับแล้วก็ คาดว่าวันวันนี้คงคงไม่มีฝนเข้ามาในพื้นที่ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะทางมาตรการเชียงใหม่เองมีการเตรียมการป้องกันไหมคะ หากได้รับผลกระทบจากเจ้ามหาเซนในทางอ้อมเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับตรงนี้เราเราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เรามีการติดตั้งระบบเตือนภัยกรณีน้ำป่าไหลหลากดินถล่มอยู่ใน ยี่สิบสอง อำเภอนะครับ สองร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทางเจ้าที่ทางปภเองนะครับก็ติดตามสถานการณ์ปริมาณฝนอยู่โดยตลอดซึ่งโดยรวมแล้วนะครับปริมาณฝนที่ปรากฏมาเนี่ยจะจำนวนไม่ไม่มากนะครับในแต่ละพื้นที่ประมาณสิบกว่ามิลลิเมตรเท่านั้นเองแต่ว่าที่รุนแรงก็คือมีวาตภัยเข้ามาในพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จากการเฝ้าติดตามเนี่ยค่ะ คาดว่า เอ่อ ทิศทางของพายุมาเซนนี้ ถ้าเกิดขึ้นพม่าเนี่ยจะเข้า เอ่อ ชายฝั่งพม่าเนี่ยสักประมาณวันไหน แล้วเราจะต้องจับตาวันไหนเป็นพิเศษคะ
ครับการตามที่คาดการไว้นะครับก็น่าจะเป็นวันที่ สิบห้า สิบหกเหล่านี้นะครับแต่
ค่ะ
สิบสี่ ก็เริ่มเข้าแต่ว่าจะเป็นทางตอนเหนือของพม่านะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็คาดว่าจากทิศทางล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งเข้ามาก็ ทางประเทศไทยของเราโดยเฉพาะทางภาคเหนือที่หวั่นวิตกกันนะครับก็นะครับก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ปลายปลายแล้วล่ะครับคงคงจะไม่ไม่เข้ามาเหมือนอย่างที่เคยปรากฏที่ตอนพายุนาคิสครับ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณคมสันได้พูดถึงเรื่องของวาตภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่เชียงใหม่ ตอนนี้ค่ะที่เชียงใหม่เองมีสถานการณ์เรื่องของชาวบ้านประสบกับปัญหาที่ต้องเจอกับวาตภัยอย่างไรบ้างคะ
ครับใน การรับมือวาตภัยนะครับจังหวัดเองก็ได้ให้การช่วยเหลือเป็นขั้นเป็นตอนนะครับตามมาตรการในเบื้องแรกก็คือ มีหลายอำเภอนะครับสรุปแล้วตั้งแต่วันที่สองมาก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า อำเภอที่ปรากฏนะครับ
ค่ะ
แต่ก็หลังจากที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใดแล้วเนี่ยทางอบต.ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะจะให้การช่วยเหลือก่อนในเบื้องต้นนะครับจนกระทั่งในอบต.ที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยงบประมาณไม่เพียงพอจังหวัดก็จะใช้เงินทดลองราชการในส่วนของจังหวัดเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเลยครับก็
ค่ะ
ให้การช่วยเหลือด้วยความเร่งด่วนนะครับแต่ว่าที่ปรากฏมาก็คือบางพื้นที่ก็เกิดซ้ำวันนี้ช่วยแล้วนะครับเว้นไปวันสองวันนี้ก็เกิดพายุขึ้นมาอีกอันนี้ก็เป็นความจำเป็นอยู่เองที่จังหวัดจะต้องเข้าดูแล
ค่ะ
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 ที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดีครับ
อืม เรื่องของวาตภัยนี่ยังต้อง เอ่อ เฝ้าระวังต่อเนื่องไปอีกสักนานเท่าไหร่คะ
ช่วงช่วงนี้ก็ยังยังเฝ้าระวังอยู่นะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือของเรานี้ ประมาณกลางเดือนพฤษภาของทุกปีนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วในตอนต้นฤดูฝนเนี่ยนะครับจะมีช่วงของวาตภัยเกิดขึ้นทางจังหวัดเองมีมาตรการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางโยธาธิการทางอบต.ทุกที่เกี่ยวกับเรื่องของป้ายขนาดใหญ่ที่
อืม ค่ะ
จะเป็นอันตรายหาก ล้มลงมาอะไรครั้งนี้วาตภัยเราก็ช่วยกันดูกันอยู่นะครับ
ค่ะ คุณคุณคมสันคะมีคำแนะนำสำหรับประชาชนไหมคะในการดูแลตัวเองยังไงป้องกันตัวเองยังไงหากเกิดเหตุการณ์วาตภัยมาเมื่อเขาเผชิญสถานการณ์นั้นชาวบ้านเองต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยครับขอให้เตรียมความพร้อมของพี่น้องประชาชนเองด้วยการเฝ้าติดตามนะครับสถานการณ์จากวิทยุก็ดีจากสื่อในทุกๆสื่อนะครับทางปภ.เองทางจังหวัดเองนะครับโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือของเชียงใหม่เองนะครับก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอยู่ในต้นชั่วโมงโดยตลอดนะฮะโดยเฉพาะพายุลูกนี้แล้วก็รวมทั้งพายุและแนวโน้มที่จะเข้ามานะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวสารในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะพูดถึงฤดูฝนที่จะเข้า ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ของของทางปภ.เองนะครับเราก็ได้ตรวจสอบเรื่องระบบเตือนภัยดินถล่มนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่ได้ติดตั้งระบบนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ประสบผลสำเร็จคือไม่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากกรณีน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับอันนี้เราเราได้ติดตั้งไว้แล้วบนยอดเขายอดดอยร่วมกับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทาง เน็กเทค นะครับแล้วก็ของจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับติดตั้งไว้แล้วเรียบร้อยกรณีที่ปริมาณน้ำฝนถึงห้าสิบมิลที่บริเวณไหนเราก็จะจับตามองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบมิลลิเมตรเนี่ยเราก็จะแจ้งไปที่อำเภอนั้นๆนะครับว่าตอนนี้ปริมาณน้ำฝนถึงเจ็ดสิบมิลแล้ว
อืม
ถ้าถึงร้อยมิลก็จะให้มีการพิจารณาในการเคลื่อนย้ายอพยพพี่น้องประชาชนและที่ผ่านมามีอยู่ห้าครั้งนะฮะที่เราได้แจ้งเตือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็พี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยดีไม่มีเสียชีวิตแม้แต่รายเดียวหลังจากที่แต่อดีตเนี่ยมีเสียชีวิต
ค่ะ
ประมาณเก้า เก้ารายสิบรายสิบสี่รายเมื่อปีห้าสี่นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็คาดหมายว่าปีต่อต่อไปก็คงจะไม่มีผู้เสียชีวิตจากน้ำป่าไหลหลากครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณคมสันคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับคุณจิรวรรณครับคุณประธาน
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ถือว่าจังหวัดลำปางเอ่อจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็เตรียมความพร้อมในการรับมือไม่ว่าจะเป็นพายุไซโคลนนะคะมาฮาเซนที่อาจจะมีผลกระทบทางอ้อมกับจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าก็ถือว่าคงจะไม่มีผลกระทบมากนักช่วงปลายๆแล้วล่ะที่จะมีผลกระทบเพราะว่าในวันที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบห้า สิบหกเนี่ยก็เข้าคาดว่าจะเข้า ชายฝั่งตอนเหนือของประเทศพม่านะคะเชียงใหม่เองก็ได้รับผลกระทบปลายๆแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะในช่วงนี้ยังมีปัญหาเรื่องของฝนตกหนัก
ค่ะ
วาตภัยอยู่นะคะในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะนอกจากเชียงใหม่เองนะคะ ก็จะมีทางพื้นที่ทางแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรีพื้นที่ภาคตะวันตก อย่างเช่นบริเวณชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะคะ ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ เรียกว่าเป็นทางอ้อมจากพายุไซโคลนมหาเสนลูกนี้นะคะ ที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกด้านทางตะวันตกของประเทศไทย รวมไปถึงภาคตะวันออกบางส่วนด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่รับผลกระทบแล้วแน่ๆเลยเนี่ยภาคใต้คุณจิรวรรณ
อืม ค่ะ
ที่ระนองเองเนี่ยนะคะเป็นอิทธิพลจากเจ้าพายุมหาเซนไซโคลนนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ระนองมีฝนตกหนักลมแรงนะคะ แล้วก็บ้านเรือนเสียหายไปกว่า ยี่สิบ หลังค่ะ ทางป้องกันหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ค่ะ ทางที่จังหวัดระนองเองเนี่ยก็ประสบกับฝนตกหนักนะคะ ลมกระโชกแรงเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วก็ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาค่ะทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะคะ บางหลังเนี่ยถูกลมกระโชกแรงหลังคาเนี่ยหลุดหาย แล้วก็ได้รับความเสียหายไปกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ ช่วงนี้เองปภ.เขาก็อยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายจากฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นค่ะ เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะจากเบื้องต้นที่ปภ.เองเขาลงไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยไม่รุนแรงนะคะแต่ก็ยังคงมีคำเตือนมาจากทางของกรมอุตุนิยมวิทยา ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักคลื่นลมแรง เนื่องจากอิทธิพลของพายุไซโคลนมหาเซนที่แปรสภาพจาก depression นะคะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนค่ะทำให้ชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยในตอนนี้นะคะ ยังคงได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของเรือเล็กนะคะที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งของจังหวัดระนองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เจอกับพายุลมแรงเหมือนกันนะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็กลับเข้าฝั่งกันแทบไม่ทันเลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในช่วงที่มีพายุลมแรงนั้นนะคะ ก็ทำให้เอ่อ